โอเคต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่ผมนะเวฮะจะมี channel วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่าเก้าอิมนะ โอเคมาต่อกันเลยกับ part ที่แล้วที่ว่า เอ่อที่ว่าอืมที่ว่าอะไรวะ ที่ว่าเราไปเข้าแปดสำนักใหญ่แล้วทำ quest ไม่ผ่านนะเราทำ quest ผ่านเลยนะเราได้ผู้ช่วย เราได้คนดีมาช่วยนะ โอเค ผมก็ตอนนี้ปานก็สำเร็จวิชาการได้ปานสี่มาแล้วนะ ก็คือว่าเดี๋ยวนี้ เอออะไรเออ ไม่เป็นไร โอเค ตอนนี้เราก็ได้ปานสี่มาแล้ว <laughs> เออตอนนี้เราได้ปานสี่มาแล้วขั้นห้านะฮะเอฟเฟกต์ยังไม่ขึ้นนะเอฟเฟกต์ปานจะขึ้นตอนที่ขั้นอยู่ที่ขั้นหกเอฟเฟกต์ปานของทุกสำนักทุกอย่างจะขึ้นตอนที่ อยู่ skill ของ skill ของเนี่ยขั้นหกนะ โอเค โอเคมาวันนี้ผมก็จะมา ทำอาชีพกันหน่อยดีกว่า โอเค เราจะทำ เออเป็นชาวนาอ่ะ เป็นชาวนาดู โอเค ชาวนาตลาดเราจะปลูก ปลูกพืชกันหน่อยมา สอนการเพาะปลูกหน่อยได้ไหม จะได้ปุ๋ย ไม่จำเป็น เราซื้อเราทำเองได้นะ โอเคเอานี่ขาย ปุ๋ย ปุ๋ย ไปหมด ทำอะไรได้ผมซื้อไว้เก็บไว้ก่อนไอ้นี่เอาไว้ฆ่ากำจัดแมลงนะดอกไม้ เครื่องปรุง แป้งหมี่เต้าหู้เป็นหมี่วุ้นเส้นแฮม ผมจะมาเรียนนะฮะ เอามาเรียนให้หมด โอเคนี่คือหน้า skill นะเดี๋ยวผมจะทำชาวนาเสร็จผมก็จะไปทำเอ่อพ่อครัวต่อนะเพราะว่าทำทำอาชีพชาวนาเสร็จแล้วมาพ่อครัวผมอาจจะไปเป็น นายพรานด้วยก็ได้นะ โอเค นายพรานพ่อ ชาวนาพ่อครัวเสร็จผมเอ่อ ระดับตลาดผมจะเป็นนักพยากรณ์ แล้วก็ นี่จะเป็นนักเล่นพิณเลยวะ โอเคไป <laughs> แสนภาคยากพบ โอเคผมบอกแล้วว่าผมจะ สอนทุกอย่าง ทุก อย่างที่เกี่ยวกับเกมเก้าอิม นะครับมันก็คงจะไม่ทุกอย่างหรอกมั้ง โอเคผมจะลองดูแล้วกันไป รอ เรียนไปเรื่อยๆ ไม่ต้องแอดมานะตัวนี้เพราะผมตอนนี้ผมไม่ได้เล่นจริงอยู่แล้ว โอเค เออ นี่ เมล็ด ข้าวสาลี เออ แล้วก็อะไรดี พริกไทยไม่ค่อยดี มะเขือเกมนี้มันหลากหลายมาผมถึงติดได้งอมแงมจริงๆอ่ะ ถั่วเหลือง เมล็ดหอยนางรม เอาอะไรดี ปลูกข้าวสาลีไปก่อนนะ เอาเยอะๆ เอาเยอะๆ โอเค ผมว่านี่ไม่พอนะยาฆ่ายาไม่พอเอ้ยค่า ค่า ผมไม่ได้ปลูกดอกไม้ผมจะซื้ออะไรเยอะเดี๋ยวอันนี้หมดนะเนี่ย เศษเงินต่อวันโอเคทำต่อวะ โอเค ต่อไปเรื่อยๆเฮ้ยเราไปเลย <laughs> ทำไปชนนะเขาเขาจะว่าพวกเนี่ย เกมนี้ยิ่งเถื่อนๆอยู่แม่งฟรี พี เค ด้วย ผมน่ากลัว บทตน หนึ่งในยุทธภพ บทตน มันปลูกอะไรกันวะเนี่ย ข้าวเปลือก เออข้าวเปลือกลืมข้าวเปลือกเลย ข้าวเปลือกอยู่ไหนวะ ข้าวเปลือก เมล็ดข้าว จะเติบโตกันหมดแล้วเนี่ย ทำนา ยังไม่เสด็จใช่ไหม ว่าใครที่หาเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ตอนนี้อยู่นี่ผมให้เกมนี้เลยครับ สุดยอด อุ้ย เยี่ยมไปเลยของเขาอีก เฮ้ย อะไรวะเนี่ย นี่ได้ละ โอเค ปุ๋ยลืมปุ๋ยเลย ข้าวเปลือก ทีนี้เราต้องใช้เยอะมากเลยนะ ไม่ต้องแล้วแบ่ง โรยปุ๋ย ทีนี้ผมไม่เคยทำอาชีพนาวก่อนเลยเนี่ย นี่เรามาลองทำดูเฉย โอเคได้แล้วก็เก็บ แล้วก็ไปทำอาชีพ เอ่อ พ่อครัวต่อ เอากรรม ต้องไปเรียน skill แล้วใช่ไหม โอเค พ่อครัวอยู่ไหนวะ เจอละ โอ้ยแหลกแหลกโอเค ครัวอยู่นี่ อุ้ม นายพรานผมดูไป อ๋อ ติดติด มาติด โอเค เอา โอ้ ทำไมคนเยอะ แปลกๆ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ รู้จุดยังต้องเปิดแมปอ่ะ คลำแป๊บ แป๊บ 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 เลย ไม่ใช่ เนี่ยถูกละ มือใหม่รอบ มือใหม่เข้าป่า ล่าสัตว์ โอเค อย่างเช่นตัวอย่างเลย เอาหมูกันดีกว่า โอ้ หมูไปไหนหมด คนตัดฟืนไว้ด้วยแล้วกัน <laughs> ผมนี่มันเยอะนะ skill แถบข้างบนนี่สามารถเรียนได้หมดเลยนะครับ แต่ skill ข้างล่างนี่จะต้องมีอะไรระยะของเขา ก็ไม่รู้เหมือนกันหรอกว่าระยะอะไร <laughs> มันไม่ใช่ มันเป็นเหมือนอะไร เขาเรียกว่าอะไรนะ พูดยังไงดี อุปกรณ์เก็บเครื่องมือผมจะซื้อทำไมของ ช่างมันเถอะ อ่ะ สุนัขบ้าเป็นตัวอย่าง โอเค โอเค สุนัขบ้านี่มันตัดเนื้อได้ใช่ปะ ขนสัตว์ นี่เราต้อง เก็บของก่อนนะ พอ ก็เป็น วี ไอ พี ยุทธจักรด้วยนี่หว่าลืมไป เดี๋ยวนี้ทำอะไรต้องมี วี ไอ พี นะ ตัดไม้ต้องใช้ วี ไอ พี ด้วย โอเค ผมก็ลืม ผมลืมเลย เรื่องนี้ พยานลมนะ ภูเขาฝึกสาร อืม ซื้อแม่งไว้เยอะๆเลย หรือว่าไม่ต้องวะ เรื่องล่าสัตว์นี่มันน่าจะไม่เกี่ยวกับตัดไม้นะ ต้องลองดู หรือไม่แน่ เขาเตือนแล้วนี่เมื่อกี้ว่า วี ไอ พี จะพบ แต่ตัดไม้เนี่ยของจริงนะ เยลโล่ เออ นี่ไง ตายแล้ว ลองดูแล้วกัน นี่ฮะ อยู่ก็มือเราหมดอายุเดินใช้งานนะ ใช่ นี่ต้องเป็น วี ไอ พี จริงๆด้วย ผมมาเซ็ง ไม่ได้ทำให้ใครคนดูเลย โอเค อืมสำหรับคลิปวันนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้แหละ เพราะว่ามันไม่เห็นจะมีอะไรน่าทำแล้วนี่ใช่ปะ เพราะว่ามันต้องเป็น วี ไอ พี ยุทธจักรก่อน เดี๋ยวไว้มี วี ไอ พี ยุทธจักรเดี๋ยวมาทำให้ดู แต่มันก็ไม่ยากหรอกนะ แค่มาซื้อออกมาเป็นอาชีพเข้ามาแล้วก็กรีดเลือดแค่นี้ โอเค เดี๋ยวคลิปวันนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ในการแนะแนวเกี่ยวกับการทำอาชีพต่างๆ โอเค บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ